สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเย็นประจำวันอังคารที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วมากค่ะ เพราะมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้อุณหภูมิในหลายพื้นที่ลดลงอย่างชัดเจน และมีลมแรงขึ้นค่ะ ประชาชนทางตอนบนของประเทศอย่าลืมดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่อากาศหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็ว และขอให้ระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยเป็นพิเศษด้วย เนื่องจากอากาศค่อนข้างแห้งและมีลมกรรโชกแรงค่ะ สำหรับพี่น้องทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง เตรียมสัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวจัดได้เลยนะคะ โดยเฉพาะภาคอีสาน อุณหภูมิจะลดลงมากที่สุดถึง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ทำให้มีอากาศหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิต่ำสุดอาจเหลือแค่ เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะ ส่วนภาคเหนือและภาคกลาง อุณหภูมิก็จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยบริเวณยอดดอยและยอดภูในภาคเหนือและอีสานจะหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดแตะเลขตัวเดียวได้เลยค่ะ ขณะที่ภาคตะวันออกก็มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงเช่นกันค่ะ ลงมาที่ภาคใต้บ้างนะคะ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นมาก ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือคลื่นลมในอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรง มีคลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตร และอาจสูงมากกว่า สาม เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จึงขอเตือนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างว่าควรงดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาดค่ะ และชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่งก็ต้องระมัดระวังคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งในช่วงนี้ด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยข่าวดีเรื่องคุณภาพอากาศค่ะ เนื่องจากลมที่พัดเข้ามามีกำลังแรงขึ้นมาก ทำให้สถานการณ์ฝุ่นละอองและหมอกควันในประเทศไทยตอนบน มีการสะสมอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง และมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ดังนั้นพี่น้องที่กังวลเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็สบายใจได้ในระยะนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากอยู่ในมือ เป็นพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสำหรับวันพรุ่งนี้ คือวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ตอนแรกที่เห็นเนี่ย ก็ดูเหมือนเป็นรายงานอากาศทั่วๆไปนะคะ แต่พอได้อ่านลงไปในรายละเอียดแล้ว โห ภารกิจของเราวันนี้มันชัดเจนขึ้นมาเลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การมาบอกว่าพรุ่งนี้จะร้อนหรือจะหนาว แต่เป็นการเจาะลึกเรื่องราวของปรากฏการณ์เดียว ที่กำลังจะแบ่งประเทศไทยออกเป็นสองโลก สองสภาพอากาศที่ต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ
ใช่เลยครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมากในข้อมูลชุดนี้คือความเชื่อมโยงของมันนี่แหละครับ เหมือนเรากำลังดูตัวละครเอกตัวเดียว แต่กลับสร้างผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงให้กับพื้นที่ที่มันเดินทางผ่าน
เป็นเรื่องราวของความหนาวเย็นที่มาพร้อมกับความแห้ง กับอีกด้านที่เป็นพายุฝนมาพร้อมคลื่นลมแรง
ครับผม แล้วทั้งหมดนี่เกิดจากตัวการเดียวกัน
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยตัวการสำคัญของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมาจากประโยคนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนคำนี้เราได้ยินกันบ่อยมากเลยนะคะ แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันคืออะไรเหรอคะ
ถ้าจะให้เห็นภาพนะครับ ลองจินตนาการถึงเอ่อโดมอากาศขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็น มันก่อตัวขึ้นเหนือประเทศจีน เป็นอากาศที่ทั้งเย็นและแห้งมากๆ พอโดมนี้มันขยายตัวหรือมีลมพัดลงมาทางใต้ มันก็จะเหมือนกับการเทน้ำเย็นลงบนพื้นที่ที่อุ่นกว่านะครับ
อ๋อ ซึ่งพอเทลงมา มันก็ไม่ได้แค่ทำให้อากาศเย็นลงเฉยๆ มันต้องมีปฏิกิริยากับอากาศเดิมในพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อากาศเย็นเนี่ยมันหนักกว่า มันจะจมตัวลงแล้วก็ไปดันอากาศอุ่นชื้นเดิมที่อยู่ในบ้านเราให้ลอยตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็นำเอาความหนาว ความแห้ง แล้วก็ลมที่แรงขึ้นเข้ามาแทนที่
นี่คือกลไกหลักที่จะกระทบภาคเหนือ ภาคอีสานแล้วก็ภาคกลาง
ใช่ครับ
แต่ตรงนี้แหละค่ะคือจุดพลิกผันของเรื่องราวเลย เพราะในขณะที่มวลอากาศเย็นก้อนนี้กำลังทำให้ตอนบนของประเทศเราหนาวสะท้าน ข้อมูลกลับบอกว่ามันจะทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ คือหลายคนคงสงสัยเหมือนกันนะคะว่า ลมหนาวมันไปทำให้ฝนตกหนักได้ยังไง มันดูย้อนแย้งกันอยู่นะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องเลย ลองนึกภาพตามนะครับ มวลอากาศเย็นที่หนักและแห้งเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวลงมา พอมาถึงบริเวณอ่าวไทย มันก็ไปเจอกับอากาศที่อุ่น แล้วก็เต็มไปด้วยไอน้ำจากทะเล มันเหมือนกับการเอาอืมบล็อกน้ำแข็งขนาดใหญ่ ไปวางทับฟองน้ำที่ชุ่มน้ำนะครับ
อ๋อ
บล็อกน้ำแข็งหรือมวลอากาศเย็น มันก็จะบีบแล้วก็ดันฟองน้ำหรืออากาศอุ่นชื้น ให้ลอยตัวขึ้นอย่างรุนแรง
พออากาศชื้นถูกดันขึ้นที่สูงอย่างรวดเร็ว มันก็เย็นตัวลง แล้วก็ควบแน่นกลายเป็นเมฆฝนก้อนใหญ่
ใช่เลยครับ แล้วไม่ใช่แค่ทำให้เกิดฝนธรรมดานะครับ แต่มันไปเหมือนกับ supercharge
Supercharge
ครับ ไปเสริมกำลังให้กับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีอยู่แล้วให้มันรุนแรงขึ้นไปอีก
ลมก็เลยยิ่งพัดเอาความชื้นจากทะเลเข้าฝั่งมากขึ้นไปอีก
ผลลัพธ์ก็คือภาพที่เราเห็นนี่แหละครับ ประเทศไทยตอนบน อากาศแห้ง หนาว ลมแรง แต่ภาคใต้กลับเจอฝนตกหนัก คลื่นลมแรง ทั้งหมดนี้มาจากต้นตอเดียวกัน
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมแล้ว เรามาเจาะลึกผลกระทบในแต่ละพื้นที่กันดีกว่า เริ่มจากกลุ่มที่รับลมหนาวไปเต็มๆก่อนเลย ประเทศไทยตอนบนทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ข้อมูลบอกชัดเจนว่าอุณหภูมิจะลดลง แต่ดูเหมือนจะลดไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ครับ พื้นที่ที่อยู่ใกล้จีนมากที่สุดอย่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นด่านแรกที่รับแรงปะทะนี้เต็มๆ อุณหภูมิจะลดฮวบลงมาเลยครับ สามถึงห้า องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นระดับที่รู้สึกได้ทันทีในวันเดียวเลยครับ
สามถึงห้า องศาเลยเหรอคะ
ครับ อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะลงไปเหลือแค่ เก้าถึงสิบสี่ องศา ส่วนใครที่อยู่บนยอดภูอย่างภูกระดึง หรือภูเรือ อาจจะได้เจออากาศหนาวจัดเลขตัวเดียวที่ หก องศาเลยทีเดียว
โห แค่คืนเดียวตื่นมาก็รู้สึกได้เลยนะคะเนี่ย ส่วนภาคเหนือกับภาคกลางก็จะเย็นลงเหมือนกัน แต่ไม่เท่าภาคอีสานใช่ไหมคะ
ครับผม ภาคเหนือและภาคกลางจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ซึ่งก็ถือว่าเย็นสบายขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะภาคเหนือที่พื้นฐานอากาศเย็นอยู่แล้ว พออุณหภูมิต่ำสุดลดลงไปเหลือ สิบเอ็ดถึงสิบหก องศา
หรือบนยอดดอยอย่างดอยอินทนนท์ที่อาจจะเจออุณหภูมิแค่ สองถึงสิบ องศา
ใช่ครับ นี่คือบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวหลายคนอยากไปเจอเลยครับ
แต่ในความเย็นสบายนี้มันมีคำเตือนที่สำคัญมากๆซ่อนอยู่ด้วย ข้อมูลระบุถึงอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรง เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ เพราะมันเป็นสูตรสำเร็จของไฟป่าเลย คืออากาศที่แห้งมากๆ จากมวลอากาศเย็นเนี่ยทำให้พวกใบไม้ต่างๆ แห้งกรอบเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลย
ประกอบกับลมที่แรงขึ้น
ใช่ครับ ลมที่ว่านี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนที่เป่าลม คอยเติมออกซิเจน และก็พัดพาเปลวไฟให้ลุกลามอย่างรวดเร็วมาก แค่มีประกายไฟเล็กๆ ในสภาพอากาศแบบนี้ ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลยครับ
น่ากังวลจริงๆค่ะ แต่ท่ามกลางเรื่องไฟก็มีข่าวดีเล็กๆซ่อนอยู่เหมือนกัน ข้อมูลบอกว่าการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลางและมีแนวโน้มลดลง อันนี้ก็เพราะลมที่แรงขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ลมที่แรงขึ้นก็เหมือนเครื่องเป่าลมยักษ์ที่ช่วยพัดพาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มลพิษต่างๆที่สะสมอยู่ออกไป ทำให้คุณภาพอากาศดีขึ้นชั่วคราว ถือเป็นผลพลอยได้ที่ดีนะครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ภาพทางตอนบนของประเทศชัดเจนมาก คือต้องเตรียมรับมือกับความหนาวแล้วก็ความเสี่ยงเรื่องไฟป่า ทีนี้เราลองย้ายโฟกัสตามมวลอากาศเย็นนี้ลงไปทางใต้กันบ้าง ในขณะที่คนบนดอยอินทนนท์กำลังหาเสื้อกันหนาวหนาๆ เพราะอุณหภูมิจะเหลือแค่ สอง องศา คนที่นราธิวาสอาจจะต้องเตรียมยกของขึ้นที่สูง เพราะคลื่นจะสูงถึง สาม เมตร เป็นภาพที่ต่างกันสุดขั้วจริงๆค่ะ เกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้างคะ
ครับ พลังงานของมวลอากาศเย็นก้อนเดียวกันนี้แหละครับ พอเดินทางมาถึงภาคใต้ มันก็เปลี่ยนไปทำอีกหน้าที่หนึ่งเลย ข้อมูลชี้เป้าไปที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเป็นหลักครับ ตั้งแต่ตอนกลางลงไปถึงตอนล่าง จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะฟังดูไม่เยอะนะคะ
ครับ แต่ประเด็นสำคัญคือมันจะมีฝนตกหนักเป็นหย่อมๆ ในบางจังหวัด โดยเฉพาะพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ
และดูเหมือนว่าเรื่องที่น่ากังวลที่สุดไม่ใช่แค่ฝนบนบก แต่เป็นสถานการณ์ในทะเล ข้อมูลให้รายละเอียดเรื่องความสูงของคลื่นที่น่าสนใจแล้วก็น่ากังวลมากเลยค่ะ
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก เพราะเขาแบ่งความรุนแรงของคลื่นลมอย่างชัดเจนตามพื้นที่เลย อ่าวไทยตอนบน คือตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไป คลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตร ซึ่งก็ถือว่าสูงแล้วนะครับ
สอง เมตรก็อันตรายกับเรือเล็กแล้ว
ใช่ครับ แต่พอเป็นอ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป สถานการณ์จะรุนแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัด คลื่นจะสูงขึ้นเป็น สองถึงสาม เมตร และที่สำคัญคือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงได้มากกว่า สาม เมตร
คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนี่มันสูงขนาดไหนคะ ถ้าเทียบให้เห็นภาพ
เอ่อ ลองนึกภาพตึกชั้นเดียวอะครับ
โห สูงขนาดนั้นเลย
ครับ สำหรับเรือประมงขนาดเล็ก การเจอคลื่นขนาดนี้กลางทะเลเป็นสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่งยวดเลยครับ สามารถพลิกคว่ำเรือได้ไม่ยากเลย
ซึ่งข้อมูลนี้ก็มีพร้อมกับคำเตือนที่ตรงไปตรงมา แล้วก็ต้องให้ความสำคัญมากๆ คือชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และย้ำชัดๆว่าเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่ง
ครับ นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำ แต่เป็นคำเตือนที่จริงจังมาก
แล้วยังเตือนไปถึงคนที่อยู่บนฝั่งด้วยว่า ประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง ควรระมัดระวังคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง
ใช่ครับ เพราะคลื่นสูงขนาดนี้มันมีพลังงานมหาศาล มันสามารถซัดเข้าหาฝั่ง กัดเซาะชายหาด สร้างความเสียหายกับบ้านเรือน หรือร้านค้าที่อยู่ริมทะเลได้เลย
แล้วสำหรับศูนย์กลางอย่างกรุงเทพและปริมณฑลล่ะคะ เราจะได้รับอิทธิพลจากฝั่งไหนมากกว่ากัน ระหว่างความหนาวทางเหนือหรือความชื้นทางใต้
กรุงเทพจะได้รับอิทธิพลคล้ายกับภาคกลางครับ คือจะอยู่ในโซนของอากาศเย็นที่แผ่ลงมา ข้อมูลระบุว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส เหมือนกับภาคกลางเลย
ตัวเลขที่คาดการไว้คืออุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาในกรุงเทพนี่เป็นระดับที่แบบว่าคนกรุงเทพจะพร้อมใจกันหยิบเสื้อกันหนาวที่เก็บไว้ในตู้ทั้งปีออกมาใส่กันวันเดียวเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นวันที่รอคอยกันมานาน
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้รู้สึกได้ถึงความเย็นสบายขึ้นอย่างชัดเจน
ครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมเรื่องลมที่แรงขึ้นด้วยนะครับ อาจจะต้องระวังพวกป้ายโฆษณา หรือสิ่งของที่วางไว้ในที่สูง ที่อาจจะโดนลมพัดตกลงมาได้
สรุปแล้วนะคะ ภาพของวันพรุ่งนี้คือประเทศไทยจะมีสองฤดูในวันเดียวกันจริง ๆ ตอนบนของประเทศเตรียมเสื้อกันหนาว แล้วก็ระวังไฟป่า ส่วนภาคใต้ตอนล่างเตรียมร่ม แล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมกับคลื่นลมแรง เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากเลยค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วภาพรวมทั้งหมดนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะครับ รูปแบบอากาศที่เราเห็นในวันพรุ่งนี้ มันคือภาพจำลองที่สมบูรณ์แบบของฤดูกาลในประเทศไทยช่วงต้นเดือนมกราคมเลย
ก็คือเป็นช่วงเวลาคลาสสิกของฤดูหนาวทางตอนบน แล้วก็เป็นช่วงมรสุมของภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ใช่ครับ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ ความรุนแรงของมันปกติหรือไม่
หมายความว่าอย่างไรคะ
คือในข้อมูลฉบับเต็มนะครับ มีการกล่าวถึงบริการข้อมูลอื่น ๆ ของกรมอุตุนิยม ไม่ว่าจะเป็นพยากรณ์รายเดือน รายฤดู หรือแม้แต่ข้อมูลปรากฏการณ์ระดับโลกอย่างเอลนิโยและลานิยา สิ่งที่เรากำลังเจอพรุ่งนี้ คือมวลอากาศเย็นที่ระบุว่ากำลังค่อนข้างแรงคำถามที่นักวิทยาศาสตร์กำลังหาคำตอบกันอยู่ก็คือ ปรากฏการณ์อย่างเอลนิโย
ที่ทำให้น้ำทะเลอุ่นขึ้น
ครับ มันกำลังส่งผลกระทบต่อความแรงหรือความถี่ของมวลอากาศเย็นจากจีนเหล่านี้หรือไม่ มันทำให้ลมหนาวมาไม่บ่อยเท่าเดิม แต่พอมาทีก็รุนแรงขึ้นหรือเปล่า หรือในทางกลับกัน มันกำลังไปเพิ่มพลังให้พายุฝนทางภาคใต้รุนแรงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตหรือเปล่า
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเรากำลังดูนักแสดงคนเดิมเล่นบทบาทเดิม แต่เบื้องหลังอาจจะมีผู้กำกับคนใหม่ที่ชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคอยบอกให้เล่นใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ ดังนั้นสิ่งที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในขณะที่เรามองภาพอากาศแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า และรู้สึกตื่นเต้นกับลมหนาว หรือกังวลกับพายุฝน ปรากฏการณ์ในระดับโลกที่ใหญ่กว่าและเคลื่อนตัวช้ากว่านั้นกำลังค่อยๆ เปลี่ยนแปลงบทของสภาพอากาศที่เราคุ้นเคยอยู่เบื้องหลังหรือไม่
และบทบาทใหม่ที่ว่านั้นจะเป็นอย่างไรในอีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ครับ นี่คือคำถามที่ท้าทายกว่าการพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้มากครับ